ยางจักมีดครับพ่อนี่
มีดเดียว
มีดเดียวครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆครับยางมีดเดียวครับ
เพิ่งเก็บขายเมื่อวาน
ยางมีดเดียวนะครับนี่นะครับอ่าอันนี้ดูต้นครับยางยางจักปีกับพ่อ
ยางข้นมาก
สิบสองปี
ยางสิบสองปีมีดเดียวครับเพื่อนๆดูครับอืมตั้งแต่กี้ออกจักสีบ่พ่อ
บ่
ตั้งแต่สมัยบ้านได้สีดปุ๋ยเฮาหัน
บ่
บ่ออกเพิ่งจักสีเห็นบ่ออกหลายปันไดเอาบอกสู่ฟังเนี่ย ตั้งแต่กี้ออกหลายปันไดครับ
กับ มาย่างนั่นกับประมาณเครื่อง
เครื่องเครื่องของอันนี้เนาะ
เครื่องเครื่องปู
เครื่องโปเนาะแต่ว่าอันนี้ครับเกือบเต็มครับ
อันนี้คอนอันนี้
คอนคอนโปเกือบเต็มครับยังไม่ทันได้เศร้าย่อยครับนี่ ยังไม่ทันได้หยุดย้อยนะครับนี่อันนี้แถมยังกรีดหน้าเดิมด้วยครับนี่ถ้ากรีดตรงนี้จะขนาดไหนครับเพื่อนๆดูครับนี่ อันนี้กรีดทับหน้าเดิมเฉยๆนะครับนี่ถ้ากรีดตรงนี้นะครับมันจะขนาดไหนครับเพื่อนๆครับท่านคิดดูครับเนี่ยขนาดพ่อพ่อแก สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับอ่าแกขึ้นสูงไม่ได้นะครับเอาไปดูอีกต้นๆต่อไปครับว่ามันจะออกเหมือนกับต้นนี้ไหมนะครับ มาครับตามมาครับ <coughs> นี่ครับยางสิบสองปี นะครับความอันนี้ก็ประมาณสามสิบเซนนะครับ ดูครับนี่ มีดเดียวอีหลีแล้วพอเนาะ
มีด
จัดเสร็จ
เพิ่งหยอดเสร็จไปเมื่อกี้นี้นะครับน้ำยางเข้มข้นมากนะครับมาดูอีกครับมาดูอีกครับมา น้ำยางออกเยอะมากนะครับออกดีมากเพราะว่าพ่อพ่นปุ๋ยน้ำของเรามา ปีที่สองแล้วครับอ่าดูอีกต้นนี้ครับเพื่อนๆดูครับนี่ ยางแค่สิบสองปีนะครับนี่ อ่ามามาอีกครับนี่มาดูต้นเล็กๆที่เป็นยังไงนะครับมาดูต้นเล็กๆครับ อ่ามาครับเพื่อนๆครับต้นเล็กๆครับ นี่ เพื่อนๆดูครับนี่ ยางมีดเดียวครับยางมีดเดียวครับนี่ต้นเล็กๆนะครับไปมาดูอีก ตามมาครับ มันจะออกดีทุกต้นไหมนะครับนี่ดูดูต้นครับต้นก็ไม่ใหญ่ครับนี่เห็นไหมนี่ประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับนี่ดูดูครับนี่ เกือบเต็มครับโป๋นี่
เมื่อก่อนมันเป็นยางกระแด้ง
ครับ เมื่อก่อนมันกระแดงนะครับเอามาดูต้นนี้ครับ อันนี้สีใหญ่ๆนิดนึงนะครับนี่ อันนี้กระโปใหญ่กว่ากระโปนี้เท่าตัวนะครับนี่
โอ้โห อืม
กระโปนี้ใหญ่กว่ากระโปนี้เท่าตัวนะครับ
มีดเดียวแล้วรองไว้อีกนี่
มีดเดียวครับนี่ นี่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 
ยังหยดอยู่เลย
นะครับ อ่า ถ้ายังนะครับเมื่อก่อนตอนพ่นทีทีแรกมันก็ยังไม่ออกเยอะนะพ่อเนาะ
มันหนา มันหนาสอง บ่บ่ปานใด
อ่าเดี๋ยวให้ให้อีพ่อบอกให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่กี้หัน
เปอร์เซ็นต์ยาง
อีพ่อแล้วพ่นหัน พ่นพ่นที่แรกมันออกมันออกมันออกเลยอยู่ว่ะพ่อคือจังไหนบอกสุฟังเนี่ย
บ่บ่มันออกอยู่แต่ว่ามันบ่ ออกพูดพลาดนะมันออกสม่ำเสมอออกมาเรื่อยๆ
เออ
แต่ว่าน้ำยางบ่ค่อยนั่นดอกแต่เวลาไปชั่งน้ำหนักเวลาไปขายอย่างที่หั่น น้ำหนักของมันสิเกินเกิน
อืม
โอ้เกินตัว
ตัว อืมเกินตัวแต่ว่าบอกง่ายๆว่าคือเกินตัว
บอกว่าไง อ๋อกระสอบน้อยๆอยู่แต่ว่าน้ำหนักมัน
เพราะมัน น้ำหนักมันหลาย
มันหลายอืม เขาว่าสงสัยบอกห้าทั้งเทียเขาสงสัยบอกได้อันเขาเห็นน้ำหนักหลายเขาจะเอาไปพาเบิ่งเขาจะเอาไปยัดเอาหินยัด
บ่ดอกอันนี้เพราะ
ครับ
<laughs>
ว่ามันเขาเขาเบิ่งก้อนยางเลยเขาเบิ่งก้อนยาง
มี
อืม
แล้วเขาจับมึงก้อนยางแล้ว ไปสังเกตมึงเวลาเขาไปขายของ
อืม
หมู่สมาชิกนำกัน
ครับ
ของเขาสินิ่มนิ่มแล้วมันสิฟอ
ครับ
อืม
แต่ว่าเอาซุมนี้ไปนี่ถ้าเฮาปีนให้หยังถ้ามันเป็นกลมคือลูกบอลนี่ เบิ่งเบิ่งลูกฟุตบอลแล้วก็แล้ว
ครับ
มันสิบ่มีฟอบ่มีอันนั้น
อืม
ครับ อื
อืม
ม ดูครับ นี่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  เวลาอืมอ่าเขาโจกออกข้างล่างนะครับเนาะ อ่า ข้างล่างนี่เห็นไหมครับ
เพิ่งหยอด
มันเต็มเลยครับนี่นี่มันเต็มเลยนะครับ
มันบ่ฟอ
ครับ มันมันไม่ฝ่อนะครับนี่นี่เห็นไหมเนื้อยางมันจะเต็มเลยเห็นไหมเห็นไหมครับนี่ อ่า เพื่อนๆดูครับนี่ข้างล่างนะครับนี่ อันนี้เพิ่งหยอดไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่า
เวลาเฮา
มันไม่มีน้ำเลยเห็นไหมครับนี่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 อ่า ไม่มีน้ำเลยเห็นไหมครับ ไม่มีน้ำสักกระหยดเลย มีแต่น้ำยางล้วนๆครับ มีแต่ยางล้วนๆเลยนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ครับนี่
เวลาเฮา เฮาจกเฮาจกแล้ว เฮามาวางไว้แล้วเฮาสิเฮ็ดนั่นคือว่ามันหลายนี่เนาะ
ครับ
ก้อนยางที่เฮาจกออกนี่มันสิบ่เหี่ยวเกิน
โอ้
มันสิ
มันสิบ่แวบหลาย
เหี่ยว อืม